สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็แนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ ที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดเนาะสอนเกี่ยวกับวิชาอะไรยิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวก็ฐานโหราศาสตร์ลายมือโง่เฮงรวมไปจนถึงวิชาที่โจษจันมากๆก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะ เป็นวิชาที่อาจารย์คิดค้นศาสตร์เนี่ยมาถึงสิบหกปีค่ะ ยืนยันฟันธงการันตีว่าวิชานี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือการ การใช้สูตรหนึ่งนะคะว่าเราจะทำอย่างไงที่เราจะเล่นแล้วไม่ขาดทุนนะคะ ลงทุนหลักพันแต่กำไรหลักหมื่นอ่า นะคะ อยู่ที่การลงทุนทั้งหมด ทั้งหมดเลยเนาะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆค่ะนะจ๊ะแล้วก็อ่า ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ หลายๆท่านเลยที่เข้ามาชมนะคะ แล้วก็บอกอาจารย์หนูโชคดีจังเลยหนูถูกของเจ็ดแล้วก็มาร่วมบุญกับอาจารย์อาจารย์ก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ประมาณนี้อ่ะเรามาดูในเรื่องส่วนของปฏิทินกันก่อนละกันเนาะปฏิทินเล่มนี้นะคะ ปีหกหกหมดแล้วนะคะ ถ้าอยากได้ก็ต้องเป็นปีหกอ่าหกเจ็ดนี่กำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ถ้าอยากได้ปีหกหกก็อาจจะได้เป็นลักษณะของไฟล์ภาพไปเนาะเรามาดูผลงานของปีหกหกกันก่อนนะคะ ในรอบที่แล้ว นะคะ ก็อาจารย์ให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดนะคะ ส่วนของธกสอาจารย์ให้หกศูนย์ออกศูนย์หกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในรอบของปีหกสี่เนี่ยอาจารย์ถูกไปทั้งหมดยี่สิบงวดนะคะ แล้วก็ในรอบปีหกหก หกหกห้า <laughs> ถูกไปยี่สิบหมดยี่สิบสองงวดนะคะ ปีหกหกเรายังไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยวไว้สิ้นปีแล้วเราจะมาเฉลยกันเลยนะคะ ว่าผลงานโดดเด่นขนาดไหนเนาะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เรามาดูผลงานกันก่อนละกันนะคะ ผลงานของเลขดับบนค่ะของงวดที่แล้วเนาะ ผลงานเลขดับบนงวดที่แล้วนะคะสิบหกสิงหาข้างบนออกแปดสองค่ะตุ๊ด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 นั่นก็แสดงว่าเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะ แสดงว่าดับบนของเราเจ๋งสุดๆเลยนะคะ ประมาณนี้ก็ถ้าท่านใดติดตามผลงานก็จะเห็นว่าเลขดับของเราไม่ไม่น่าสนใจมากๆอะค่ะนะประมาณนั้นนะคะอ่ะ เนาะ ไว้ลดต้นทุนเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงโชคมากมายนะคะอ่ะเลขดับล่างค่ะ เลขดับล่าง ของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะอันนี้เนาะก็งวดงวดนี้ออกหกเจ็ดเราก็มาสแกนกันนะคะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นสัญญาณมาแล้วบ่งบอกเลยค่ะว่าเลขดับร่างของเราเอาอยู่นะคะไม่หลุดนะคะสายแข็งปุ๊บ นี่เลยค่ะอ่ะโอเคต่อไปค่ะเราก็มาดูเลข เลขเด็ดตาทิพย์เนาะอ่าเลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวดที่แล้วนะคะอาจารย์บอกว่าหกเด่นนะอย่าลืมนะหกอะไรล่ะหกเจ็ดโอ้โหอย่างนี้อาจารย์พูดอย่างนี้เลยจริงเหรออาจารย์ขอคิดไปดูได้ว่าอาจารย์พูดอย่างนี้จริงหรือไม่นะคะสามตัวล่างค่ะสี่สามหนึ่ง สามตัวล่างอีกชุดค่ะเจ็ดสามเจ็ดอีกชุดหนึ่งค่ะเจ็ดสามเก้าโอ้โห yes นี่นะคะ โอเค นะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของ ของสูตรหนึ่งนะคะมีสมาชิกสอบถามเข้ามาจำนวนเยอะก็เลยต้องมาอธิบายให้ฟังเนาะนะคะถ้าอธิบายรายบุคคลโอ้โหสงสัยตอบไม่ทันแน่ๆเลย <laughs> นะคะสูตรสูตรของเราจะมีสองสูตรนะคะคือสูตรหนึ่งและสูตรสองสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้ง นะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรนะคะสูตรหนึ่งก็คือเบิ้ลหามไม่นับทำไมล่ะเอาไม่อยู่นะคะแล้วสูตรสองล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่ว่างั้นเลยนะคะประมาณนี้เนาะซึ่ง แต่ความแตกต่างของสูตรหนึ่งสูตรสองก็คือว่าสูตรหนึ่งตัวเลขมันจะน้อยนะคะในหนึ่งล็อกหนึ่งหนึ่งล็อกเนี่ยจะมีประมาณสิบถึงสิบห้าตัวเท่านั้นเองนะคะและถ้าท่านท่านเข้ามาเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะแนะนำการหาดาวเด่นของวันนั้นนะคะรวมไปจนถึงเรื่องของตัวเลขในนี้ด้วยนะคะประมาณนี้เนาะซึ่งในงวดนี้อยู่ที่ล็อกเจ็ดค่ะลากลงมาคือเจ็ด แปด สองเมื่อคุณได้ดาวเด่นมาเลขเจ็ดคุณมาดูที่ล็อกเจ็ดก็คือเจ็ด แปด สองนะคะในงวดนี้ที่ถูกกันไปเนาะนะคะ อนุญาตวางต่อเนาะ ของรูปลักษณ์สั้นๆเป็น example นะคะตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวก็เลยอาจจะต้องพูด กระชับขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะ ค่ะโอเค ในหลัก อ๋อ ขอขอไม่ได้พูดทักษะแล้วกันเนาะอ่ะไปดูคลิปอื่นต่อแล้วกันในตำแหน่งของทักษาพารวยนะคะรอบนี้อาจารย์วันอาทิตย์นะคะอาจารย์ให้หมายเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะอาจารย์จับได้ไพ่ อันนี้เลยค่ะ just judgment นะคะเขาบอกว่าคนวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องของความอึดอัดคลุกใจความไม่เข้าใจได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันบอกว่ากำลังมองในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นมีสิ่งที่ กำลังมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะบางทีใครเตือนใครทักต้องฟังนิดนึงนะคะเพราะปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันรอมันรอมันรออย่าใจร้อนอะต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะประมาณนั้นแล้วเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นนะคะคุณจะมีโชคลาภมากๆเลยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะเรื่องของความรักคุณเจอคนที่หมายปองแล้วนะคะก็รักษาความรักของคุณให้ดีๆค่ะนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันจันทร์หมายเลขสองสอง สองสาม สองสี่ สองหกแล้วก็แปดแปดเนาะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า the world ช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะการทำอะไรอาจจะต้องรอบคอบไต่ตองมากๆนะคะได้ไหมได้เนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ในเรื่องของการงานนะคะมันบอกว่า ในเรื่องของการงานมันบ่งบอกว่า มันเป็นเรื่องการน้ำร้อนที่เดือดแล้วก็หมายถึงว่ามันพร้อมมันมันพร้อมที่จะทำพร้อมที่จะลุยเพราะทุกอย่างทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วนะคะและถามถึงเรื่องของความรักเขาบอกว่าเจอเจอคนที่หมายปองเจอรักแท้ของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เรื่องของการงานเนาะเอ่อเรื่องของเอ่อโชคลาภหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับคุณอาจจะต้องปลดล็อกปลดวางบางสิ่งบางอย่างออกอย่างเช่นไอ้ดูเจ้านู้นไปดูเจ้านี้มันเกิดลังเลอะไรประมาณนั้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลองดูลองพิจารณานะคะวันอังคารค่ะหมายเลขสามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้า แปดศูนย์แล้วก็เก้าแปด อาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Sun นะคะเขาบอกว่าคนเกิดวันอังคารช่วงนี้คิดอยากทำอะไรลุยเลยทำเลยจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนสิ่งที่คุณทำมันจะเกิดความมั่นคงในชีวิตการเริ่มต้นใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆจะเกิดความสุขอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องของการงานนะคะเป็นบัวบัวบัวพ้นน้ำบัวบานด้วยก็บ่งบอกว่าการงานของคุณกำลังประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณคาดหวังหรืออะไรไว้มันก็จะได้เรื่องของความรักมีโอกาสของการที่จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นไอ้ยะน่าอิจฉาจุงเบยนะคะเรื่องของโชคลาภนะคะอาจจะต้องแอบแอบมองมองอยู่นะคะประมาณนั้นก็เสี่ยงได้แต่อย่าเยอะก็แล้วกันเนาะนะคะต่อไปค่ะคนวันพุธ ได้หมายเลข สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่หก แล้วก็เก้าสี่จับได้ไพ่ของเขาว่า The River นะคะช่วงนี้คนเกิดวันพุธอาจจะเป็นช่วงของการที่อาจจะรักต้องเลือกและต้องตัดสินใจอย่าโลเลอย่างเดียวนะคะประมาณนั้นเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะและตัดสินใจเนาะนะคะเรื่องของ การงานมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการครุ่นคิดตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเรื่องของความรักเป็นอย่างไรล่ะนะคะอาจจะต้องรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่รอจังหวะเวลาอยู่แม้มันจะอาจจะไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบก็ตามแต่มันมาด้วยความอดทนและภาคเพียรนะคะเรื่องของโชคลาภค่ะได้ไพ่ของคำว่าดูแลซึ่งกันและกันหมายความว่าอาจจะ พึ่งพากันดูแลกันดูเลขของอาจารย์ต่ายไปก่อน <laughs> ว่าไปนะคะประมาณนั้นเนาะต่อไปค่ะคนวันพฤหัสได้เลขห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แปดห้าแล้วก็เก้าห้านะคะ ได้ไพ่ของคำว่าเอ่อแฮงแมนนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสจะมีเรื่องเครียดกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องภาระต่างๆหนี้สินต่างๆที่อยู่ในครอบครัวปัญหาเรื่องของสุขภาพได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเนาะเรื่องของการงานนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันพฤหัสเฮงปังค่ะประสบความสำเร็จให้ อุตสาหะหมั่นเพียรต่อสู้รับรองคุณถึงเส้นชัยอย่างแน่นอนถ้าถามถึงเรื่องของความรักนะคะก็มันเป็นภาพของการซ้อนสามก็แสดงว่าช่วงนี้ระวังความรักดีๆนะระวังเจอรักสามเศร้าจะระวังเจอความรักที่เข้ามาฉันเพื่อนได้ไหมได้เรื่องของโชคลาภนะคะอ่าเรื่องของโชคลาภ นะคะเป็นไพ่จุดเทียนก็แสดงว่าช่วงเรื่องของโชคลาภถือว่าคุณโดดเด่นอยู่นะคุณสามารถเล่นได้เลยไม่ต้องกังวลใจนะคะเรื่องของคนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่ได้เลขหกสาม หกห้า หกหก หกแปดแล้วก็หกเก้าได้ไพ่ของคำว่า The เอ่อ Magician นะคะเขาบอกว่าคนเกิดวันศุกร์มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วเป็นคนเก่งเป็นคนมีความรู้ความสามารถมากมายนะคะประมาณนั้นเลยเนาะเรื่องของการงานเป็นไงบ้างเป็นไพ่ของหลุมศพก็อาจจะ เหนื่อยเบื่อเซ็งมากกว่านะคะประมาณนั้นเนาะถ้าถามถึงเรื่องของความรักเจอคนแนะนำความรักที่เหมาะสมให้เรียบร้อยเลยนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชค เรื่องของการเสี่ยงโชคมันอาจจะ คุณอาจจะ <laughs> เพ้อฝันจินตนาการเยอะเกินไปเช่นหวังจะถูกสักสามสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะได้แค่ล้านเดียวอะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังสูงนะคะแต่ถามว่าได้ไหมได้ค่ะนะ ต่อไปค่ะคนเกิดวันเสาร์เนาะนะคะได้เลขเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าเนาะได้ไพ่ของคำว่า The Star เพราะว่าช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยมีช่วงของการเดินทางไกลมีงานเก่าที่จะได้กลับมาทำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ไหมได้เป็นช่วงของการที่จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของการงานมันอาจจะ วนลูปในเรื่องของงานเก่าๆอยู่นะประมาณนั้นเนาะถ้าถามถึงเรื่องของความรักก็ถือว่าโดดเด่นนะคะหมายถึงว่าคุณอาจจะเดินทางหรือมีช่วงของการที่จะได้พบรักได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของโชคลาภนะคะก็อาจจะต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะอาจจะต้องเอาใจใส่ดูคลิปของอาจารย์ต่ายเยอะๆหน่อยนะคะคุณจะได้ฟันธงได้แตกฉานเลยนะคะประมาณนั้นเนาะก็ขอให้โชคดีทั้งเจ็ดวันเลยนะคะอ่า แคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะ ถอยกันมานิดนึง หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture โอเคค่ะขออนุญาตวางเนาะ นะคะบังหน้าคนสวยๆไม่ได้ <laughs> นะคะจริงๆอาจารย์ไม่ได้เป็นคนสวยหรอกอาจารย์ก็พูดเล่นให้มันมี ขำๆให้ฮาปาร์ตี้นะคะเพื่อความคลึกเครงเนาะประมาณนั้นนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะก็ อย่างน้อยเป็นแนวทางเป็นเป็นต้นทางในการ สรุปหาเลขได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขอกันก็คือเรื่องของการกดไลค์นะคะให้กำลังใจอาจารย์ไปนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจโอ้ยแต่ละแต่ละอาประมาณนั้นรีบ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 นะคะรีบลงรีบให้อะไรว่าไปเนาะจะได้ซื้อลอตเตอรี่กันได้ทันๆนะคะและกดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็บอกบุญให้กับทุกคนเฮ้ยนี่ลองสิมาดูคลิปของอาจารย์ต่ายสิจะได้มีโชคอาว่าไปเนาะนะคะและที่สำคัญเลยค่ะกดติดตามหรือ subscribe ที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะนะคะใครกดก็ขอให้รวยยิ่ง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 ขึ้นไปเลยนะคะเนาะแล้วก็อย่าลืมบุญด้วยนะคะทำบุญบุญต่อบุญจะส่งผลให้คุณร่ำรวยค่ะนะคะทำบุญยิ่งมาก คำว่ามากของอาจารย์เนี่ยไม่หมายไม่ไม่ได้หมายความว่าทำเงินทำบุญสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านไม่ใช่ค่ะบุญมากๆหมายถึงทำถี่ๆทำบ่อยๆนะคะประมาณทำตามกำลังของตัวเองนะคะแล้วคุณจะรวยอย่างแน่นอนค่ะนะก็ขอให้คุณโชคดีมีชัยนะคะมีความสุขมากๆนะคะใครกดไลค์กดติดตามให้อาจารย์ก็ขอให้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะประมาณนั้นเลยอาจารย์ทำไมต้องกดนะเพราะอาจารย์อยากได้ โล่แพลทินัมเนาะนะคะไม่ได้อะไรหรอก มันเป็นเป็น ความภาคภูมิใจ <laughs> นะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยรวยเฮงๆแล้วก็เดี๋ยวติดตามคลิปเลขเด็ดตาทิพย์เลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย